ฮะ แนะนำตัว เออผม ปากิจนะครับ เป็นสมาชิกในวง Sam Gum ห้าหนึ่งครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับสวัสดีครับ
อายุ
อายุ
อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่
อายุ สิบหก ปี
เกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนาสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ
อ๋อค่ะค่ะตอนนี้เรียนอยู่ที่
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวิชัยสกูล อันนี้คือกีตาร์เพื่อนที่ฝากไว้นะครับ เราก็เล่นไม่เป็นหรอกครับ เราก็เดี๋ยวค่อยฝึกทีหลังแล้วกันครับโอเคเรา สักสองเดือนเราค่อยมาเจอกันเดี๋ยว
โอเคฮะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอายังเอายัง
โอเค
สวัสดีฮะ เราก็ชื่อกระแตมนะก็ อายุสิบหกปีนะเกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะก็ปัจจุบันนี้ก็เรียนอยู่โรงเรียนพิชัยนะคะก็เล่นกีตาร์ไม่เป็นต้องเอามาแอคเฉยๆ อันนี้ก็ <laughs> ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Sam Gum ห้าหนึ่งนะคะก็ เอาอะ
เรียนเรียนเรียนที่ไหนเรียนที่ไหน
บอกเลย
เอาบอกมาแล้วเหรอ อ๋อบ้านบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่พญาแมนเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ่ามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
อ๋อ เออไม่ทราบว่าตั้ง Sam Gum มาเพื่ออะไรครับ
ก็คือปีหน้าเนี่ยตั้งใจว่าจะส่งเข้าประกวดวงโฟล์กซองนะฮะก็
เออ
ปีนี้พลาดพอดีเพิ่งมาตั้งวงกันทีหลังนะฮะก็ ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวเจอกัน
แอปแอปสักนิดดิ
ฮะ
แอปแอปสิ แอ เออบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ